สวัสดีครับ พบกับ SBITO Morning Brief ประจำวันที่ 12 เดือนมิถุนายนนะครับ เมื่อวานดัชนีดาวโจนส์เนี่ยลงหนักนะครับ 1,861 จุด เกือบ 7% นะครับ มาอยู่ที่ 25,128 จุด นะครับ หลักๆเนี่ยกดดันจากความกังวลเรื่องการระบาดของโควิด -19 รอบที่ 2 ในสหรัฐนะครับ หลังจากที่ทางสหรัฐเนี่ยก็ได้มีการผ่อนคลายการ ล็อกดาวน์นะครับในหลายๆรัฐนะครับ มีการกลับมาเปิดทางเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับ แต่ตัวเลขของยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในสหรัฐเนี่ยก็คือพุ่งขึ้นไปเกิน2 ล้านคนแล้วนะฮะในสหรัฐเนี่ย เฉลี่ยแล้วเนี่ยพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยวันละ 20,000 ราย คือไม่ได้มีทีท่าว่าจะดีขึ้นนะครับ คืออย่างบ้านเราเนี่ยกว่าเขาจะกลับมาเปิดธุรกิจใหม่เนี่ยก็ต้องรอตัวเลขเนี่ยมันดีขึ้นก่อนชะลอก่อนใช่ไหมฮะ คือเราก็ต้อง balance กันนะครับระหว่างการตัวเลขทางเศรษฐกิจเนี่ยถ้าเราปิดเศรษฐกิจนานไปเนี่ยตัวเลขทางเศรษฐกิจก็แย่มันก็จะกระทบกับคนวงกว้างเหมือนกัน แต่ถ้าไม่ปิด ไม่ล็อกดาวน์ ผู้ติดเชื้อก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น ฉะนั้นคืออย่างเราเนี่ยมันยังดีที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยก็คือลดลงเยอะเลยครับแทบจะไม่มีแล้วปัจจุบันก็เลยมีการกลับมาเปิดเศรษฐกิจแล้วค่อนข้างอุ่นใจ แต่ทางสหรัฐเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับเขากลับมาเปิดเศรษฐกิจเพราะว่าเพื่อที่จะไม่ทำให้ตัวเลขทางเศรษฐกิจมันแย่กว่านี้แต่ตัวเลขผู้ติดเชื้อของเขาเนี่ยไม่ได้ดีขึ้นเหมือนบ้านเรานะครับก็เลยมีความกังวลเรื่องนี้เข้ามา รวมถึง เมื่อวานที่เฟดก็บอกว่าคาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ย GDP ของสหรัฐเนี่ยน่าจะลงลบ 6.5% นะครับซึ่งก็ คือดัชนีดาวโจนส์ก่อนหน้านี้ก็ปรับตัวขึ้นมาเยอะนะครับมันก็สวนทางกับตัวเลข ที่ทางเฟดบอกแล้วก็ คือ ยิ่งถ้ามีความกังวลเรื่องโควิด -19 รอบที่2มาอีกเนี่ยมันอาจจะแย่กว่า 6.5% ก็ได้นะครับนี่เป็น เหตุผลที่ทำให้ดัชนีเมื่อวานเนี่ยก็ลงหนักนะครับดัชนีดาวโจนส์นะครับส่วน กลยุทธ์การลงทุนของเราเนี่ยคือเราก็แน่นอนแหละว่าดัชนีดาวโจนส์ลงหนักเราก็คาดว่า SET Index วันนี้เนี่ยน่าจะย่อตัวแรงนะครับแล้วก็ยังคงอยู่ในช่วงพักฐานซึ่งเราก็มองมา 2-3 วันละว่าน่าจะอยู่ในช่วงพักฐานนะครับ ถามว่าแล้วเราควรจะทำยังไงนะครับผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ทางSBITOเราแนะนำให้ทยอยเข้าซื้อหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานแข็งแรงนะครับ แล้วก็ควรจังหวะนี้เนี่ยควรจะโฟกัสหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่ดีมีพื้นฐานดีแล้วก็มี dividend yield ที่อยู่ในระดับที่นักลงทุนพอใจนะครับผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าหุ้นตัวหนึ่งราคา10บาท จ่าย dividend yield 1บาทต่อปีแสดงว่าหุ้นตัวนี้ yield 10% ถูกไหมครับ หุ้นตัวนี้ยิว 10% ต่อปี ในจังหวะที่ ราคาลงมาเหลือ 5 บาทนะครับ แต่พื้นฐานไม่ได้เปลี่ยน ยังจ่ายกำไรแนวโน้มกำไรเท่าเดิมเนี่ย แล้วเขายังจ่าย dividend yield 1 บาทต่อปีเหมือนเดิมเนี่ย แสดงว่าถ้าเราซื้อที่ 5 บาทเนี่ย จากเราได้ 10%ต่อปีเนี่ย คราวนี้ยิวเราจะเป็น 20%ต่อปีแล้วถูกไหมฮะ เพราะเราเอา 1 บาทมาหาร 5 บาทต้นทุนเราเนี่ย จะพบว่ายิวเนี่ยกลายเป็น 20%ต่อปี สิ่งนี้เนี่ยไม่ต้องอิงกับราคาตลาด เราไม่ต้องคาดหวังว่าราคาตลาดเนี่ยในอนาคตจะขึ้นแล้วเราจะได้ capital gain แต่เรามองที่ dividend yield เป็นตัวหลัก หลังจากนั้นถ้ามันจะขึ้นมันก็เป็นเราก็จะได้ทั้ง dividend yield และ capital gain ไอ้นี่เป็นคอนเซปที่เราอาจจะต้องมามองกันมากขึ้นในจังหวะนี้นะครับสำหรับ Morning Brief วันนี้เลือกมา 3 ตัวก็คือ SMPC BEM แล้วก็ BCH SBITrade AI Technical Score SMPC เนี่ย96 BEM 91 BCH 89 นะครับ ต่อไปมาพูดถึง SBITO Top pick นะครับ วันนี้เลือกตัว BEM มานะครับ BEM เนี่ยเขาทำธุรกิจให้บริการทางพิเศษก็คือทางด่วนนะฮะ แล้วก็ระบบขนส่งมวลชนก็คือ MRT ที่หลายคนก็น่าจะเคยใช้กันนะครับ อัปเดตกำไรไตรมาส1นะครับ ไตรมาส1ที่ผ่านมาเนี่ยกำไรลดลง 40.9% year on year มาอยู่ที่ 508 ล้านบาท ลดลงเยอะนะฮะ ถามว่ากดดันจากอะไร กดดันจากรายได้ ทางพิเศษก็คือทางด่วนเนี่ย ซึ่งคิดเป็น 60.6% ของรายได้รวมเนี่ย ลดลงประมาณ 11%ก็ที่หลายๆคนเข้าใจก็คือมีการ work from home ใช่ไหมคนใช้รถกันน้อยลงนะครับทำงานกันที่บ้าน มีการกักตัว การเดินทางก็น้อยลง เป็นสอดคล้องกันไป ขณะที่รายได้ของ MRT เนี่ย ซึ่งคิดเป็นประมาณ 34%ของรายได้รวมเนี่ย ยังเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้น 7% year on year ก็ ผมเข้าใจว่าแน่นอนละมันก็มีการใช้บริการพวก BTS MRT เนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับ ถามว่า คือก็ยังดีแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ MRT เนี่ยเขามีการรับรู้รายได้รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ก็คือสถานีหัวลำโพงถึงสถานีหลักสองเนี่ยจริงๆอ่ะเริ่มเปิดบริการตั้งแต่ปีที่แล้วประมาณช่วง Q4 แต่ปีนี้เนี่ยก็จะเป็นปีแรกที่รับรู้ในไตรมาสที่ 1 ถูกไหมครับ เพราะว่าปีไตรมาสที่ 1 ปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้มีการรับรู้รายได้ส่วนนี้ฮะ มันก็เลยเป็นปัจจัยหนุนให้รายได้ส่วนของ MRT เนี่ยยังเพิ่มขึ้นถึง 7% year on year ในไตรมาสที่ 1 นะครับ ส่วนผลประกอบการใน Q2 เนี่ย ผมคิดว่าก็ คงจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยมันก็มีการ work from home มันเต็มไตรมาสกว่าไตรมาสหนึ่ง นะครับ แต่ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยคิดว่าแน่นอนแหละมันต้องดีขึ้น เพราะว่าทุกคนก็กลับมาทำงานที่ออฟฟิศนะครับ มีการผ่อนคลายการล็อกดาวน์นะครับ รวมถึงทางตัว BEM เนี่ยก็มี upside potential จากการประมูลโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกนะครับ ก็คือศูนย์วัฒนธรรมถึงบางขุนนนท์ในช่วงคาดว่าจะมีการประมูลในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้นะครับ ซึ่งถ้า BEM ได้โครงการนี้เนี่ยซึ่งก็มีแนวโน้มที่จะได้คือ CK กับ BEM เนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะประมูลนะครับ แล้วก็ ถ้าสมมติว่าได้นะครับ เรื่องนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับบริษัทใน long term นะครับซึ่งก็ผมถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่พื้นฐานค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็ คิดว่า beta มันไม่ได้สูงมากก็คือ เป็นเชิง defensive stock อะฮะจังหวะที่เซ็ตย่อหนักเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ย่อหนักเท่านั้น นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ